สวัสดีครับ วันนี้ผมตาฟจากฟอร์ดปทุมธานีนะครับ วันนี้มาอยู่กับตัว Next Gen นะครับ เป็นตัว cab นะครับ เป็น Open Cab นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น XL Plus นะครับ ตัวนี้ราคาของเขาอยู่ที่ 79,000 บาทนะครับ เป็นสีขาวนะครับ แรงม้าของเขาอยู่ที่ 170 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับ เดี๋ยวนี้พาไปชมรอบคันกันนะครับ ตัวนี้นะครับเราจัดโปรโมชั่นให้นะครับ คันนี้นะครับ โปรโมชั่นออกรถ 14,900 นะครับ เดี๋ยวเราไปชมรอบคันกันนะครับ ว่าตกแต่งอะไรเพิ่มเติมให้ลูกค้าบ้างนะครับ เริ่มที่ตัวกระจังด้านหน้านะครับ เป็นตัวกระจังมาพร้อมด้วยอักษร FORD นะครับ เป็นอะคริลิกด้านขอบนะครับ จะเป็นสีขาว เป็นสีดำตัดขอบสีขาวนะครับ ลูกค้าสามารถ request ตัวสีของอักษรได้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของไฟด้านบนกระจังนะครับ 3 จุด นะครับ ส่วนถัดมานะครับจะเป็นสกู๊ปนะครับ เป็นทรงฟิตนะครับ ตัวนี้จะเป็นสกู๊ปขนาดใหญ่นะครับ เต็มแบบนี้เลย เป็นสีขาวตัดด้วยสีดำนะครับ ตัว โลโก้ก็จะมีตัวแรดกับตัวม้านะครับ ลูกค้าสามารถเลือกสีของตัวโลโก้ได้นะครับ ในส่วนของไฮไลท์นะครับ ตัวนี้จะมีในส่วนของไฟนะครับที่ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ จากไฟเดิม ไฟเดิมจะเป็นไฟฮาโลเจนนะครับ ตัวนี้เราทำให้นะครับ จะมีตัวไฟ daytime มาให้นะครับ ทั้งตัว C ใหญ่แล้วก็ C เล็กตรงนี้นะครับ มาพร้อมด้วยไฟลูกแก้วด้วยนะครับ เรามาชมในส่วนของด้านข้างของตัวรถกันนะครับ ด้านข้างเราติดตัว คิ้วล้อซุ้มล้อนะครับ ขนาด 6 นิ้วนะครับ แบบมีหมุดนะครับลูกแต่ตัวนี้เราไม่ได้เจาะกับตัวรถนะครับ เป็นหมุดหลอกนะครับ ในส่วนของแม็กยางนะครับ ตัวนี้เราเปลี่ยนให้นะครับ เป็น แม็กลายดอกไม้นะครับ ยางเป็นยาง Monster แบบนี้เลยนะครับ เป็นยาง all terrain นะครับ สามารถลุยได้ทุกสภาพพื้นผิวถนนเลย ซีรีส์ยางของเขานะครับ อยู่ที่ 265 นะครับ 70 R16 นะครับ ด้านข้างก็จะมีตัวโลโก้นะครับ เป็นเทอร์โบ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบนะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ จะมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ ติดตัวราวหลังคานะครับเป็นสีดำนะครับ ด้านข้างนะครับ จะมีตัวสติกเกอร์นะครับ เป็นคำว่า Ranger มีอักษร Wildtrak สีแดงนะครับ ลูกค้าสามารถ request ตัวสติกเกอร์ได้นะครับ อยากให้เราออกแบบก็ได้ หรือมีให้เลือกถึง 40 กว่าแบบเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของภายในของตัว แคปคันนี้กันนะครับ ด้านในนะครับจะพบกับ พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ แล้วก็หน้าจอกลางนะครับ จะเป็นขนาด 10 นิ้วนะครับ รองรับทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto เลยนะครับ เกียร์นะครับ เป็นเกียร์ manual นะครับ 6 speed นะครับ โอเค เบาะนะครับ เบาะเดิมของเขานะครับ จะเป็นเบาะผ้าแบบนี้เลยนะครับ หรือลูกค้าที่อยากได้เพิ่มเติมเป็นเบาะหนังก็สามารถ request กันมาได้นะครับ แล้วก็ถ้าออกรถนะครับ ก็จะมีตัวเบาะ cab เพิ่มให้นะครับ แต่อันนี้เรายังไม่ได้ใส่นะ cab เปิดกว้างมากนะครับสำหรับ ลูกค้าที่เน้นใช้งานก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับ ก็จะมีตัว liner มาให้นะครับ แล้วก็มีตัว ชุดครอบไฟท้ายนะครับทำให้รถเนี่ยดูมีมิติเพิ่มมากขึ้นนะครับ มีลายสติกเกอร์นะครับ พร้อมคำว่า Ranger ตัวนี้ด้านล่างนะครับ ตัวเดิมๆจากโรงงานนะครับ ตัวนี้จะไม่มีกันชนนะครับ เป็นเราติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะครับ เป็นกันชนท้ายเหล็กแบบนี้เลยแข็งแรงมากนะครับแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังสนใจตัว Ford อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระบะแคป4ประตู หรือ เอเวอเรสต์นะครับทักเข้ามาสอบถามกับตามได้นะครับ ที่เบอร์ 0830902875 นะครับ หรือจะทัก add ไลน์บาร์โค้ดนะครับ เข้ามาพูดคุยในเรื่องของแคมเปญโปรโมชั่นได้เลย วันนี้อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตัว Ford ในรุ่นถัดๆไปนะครับ วันนี้ตาขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ